It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง Smart GGeasy นะครับ ผมก็จะ มาทำคลิปรับตีบอสเคียวนะครับ คือผมอะอยู่ดีก็สุ่มได้ที่ตีบอสเคียวนะครับ ก็มา คือสุ่มได้ยากมาก จะเป็นดวงไฟสีน้ำส้มผสมไฟสีแดงที่จะ ใส่ไปเลย นี่นะครับผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ โอ้โหไม่มาแย่งนะ ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มยามะอยู่นะครับ ก็เลยจะใช้ยามะ ตีมอนตี บอสเขียวนะครับ ผมก็โซโล่เดี่ยวตีมันเลยนะครับ ตีไอ้ บอสเขียวเลยครับโซโล่ ตีบอสเขียว ทำการโซโล่ตีบอสเขียวเลยนะครับ โซโล่ได้นะครับ แถมโซโล่ง่ายเลย ตีไปเลยครับ ใครใช้ผลพระก็ตีไปเลยครับ ใช้สายหมัดสายผลได้หมดครับ สายหมัดสายดาบได้หมดครับ ตีไปตี อุ้ยอุ้ย โอ้ ตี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  ตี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  อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เคียวเหรอเฮ้ย เฮ้ยได้เคียวอ่ะ เอาดิ ดิโคตรเท่ โคตรเท่ อย่างกับเชนโซแมนมาที่ อุ้ยฟันเข้าไป โอ้โคตรเท่ ที่ผมบอกว่าสักวันผมต้องมีใช่วันนี้ผมมีแล้ว ก็ พอสุ่มได้ก็นานอยู่นะก็ผมก็จะมาฟาร์มยามานะตอนแรก รี stat เรียบร้อยกินผลพระเรียบร้อยผมใช้ผลโมจินะ ใช่แต่ว่ายังมีพระตัวก็เลยเอามาทำนี่ก็น่าประมาณนี้ไปละต้อง400จะทำดาบคู่ครับจะทำดาบคู่ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ ขอบคุณครับ